สวัสดีค่ะ ใส่บาตรทำบุญมาแล้วนะ ส่งบุญให้เพื่อนๆนะคะ รับด้วยนะ ก็ตั้งใจหมั่นสร้างบุญนะคะ อยากให้ทุกท่านรับชมจะได้รับบุญนะคะ สวัสดีวันพระ <laughs> โอ้ มือว่างนี่นะ สวัสดีวันพระค่ะ โอ้ นักกล้าม <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ จริงๆแล้วว่าอะไรก็ไม่ดีเท่าสุขภาพเลย ตอนนู้นก็อยากโน่นอยากนี่อยากนั่น เพราะว่ามันไม่มีข้อเปรียบเทียบ พอร่างกายแย่นะ ไม่ต้องการอะไรละ ขอให้ร่างกายแข็งแรงก็พอ <laughs> มีลมหายใจวันต่อวัน มี เขาเรียกว่าอะไร มีแรงหายใจวันต่อวันก็โอเคแล้ว โอเคแล้ว <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมาย อยากให้เพื่อนๆได้รับชมคลิปที่เราตั้งใจทำนะคะ ทุกอย่าง พูดมันก็ดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สร้างภาพนะ แต่ว่าเจตนาคืออยากจะทำบุญเพื่อส่งบุญให้เพื่อนๆร่วมอนุโมทนาด้วยกัน เพราะบางท่านบางคนก็ไม่ว่างทำ ไม่มีเวลามากพอ ก็เรามีเวลาเราก็ทำเผื่อนะ ทำ หมายถึงทำแล้วก็ให้ทุกคนน่ะมารับชมและร่วมอนุโมทนาบุญก็จะได้บุญเหมือนกัน ตั้งใจจริงๆดีๆอ่ะบางทีได้มากกว่าคนทำอีกนะ คนทำนี่ก็จะแบบอาจจะมีวอกแวกนู่นนี่ <laughs> อาจจะไม่ได้เท่าคนอนุโมทนาและรับชมอย่างเดียวนะ บอกให้ จริงนะ <laughs> อันเนี้ยเคล็ดลับเลย ถ้าเกิดว่าอยาก <laughs> พูดแบบหยอกๆนะ ขโมยบุญ <laughs> มามาเนี่ย ให้เลย ไม่ต้องขโมย <laughs> เป็นเพื่อนกันไม่ต้องขโมย <laughs> โอเคนะ สวัสดีวันพระค่ะ